คอมันหลุดแล้วใช่ไหม
อ๋อยัง
หรือเออยังมีอีกเหรอ
อีกเส้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อตายแล้ว
โอ้ย เวรกรรมจริงตัวเนี้ย
ซนซน
อุ้ยใจเย็นๆสิแกอย่ามากัดฉันนะ
ซนซนซน
มันเจ็บมันทรมานมันเลยที่คอหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
มันสำคัญที่คอ
หมดแล้วหมดแล้วเหลือแค่ที่มือ
มือรัดแน่นมาก
โอ้โหตัวก็เหม็น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเออจับไว้เดี๋ยวแม่
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวหนูจับไว้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ว่ามันติดมันติดล้างมือมันอยู่ข้างนอก
อ่า
ๆเจ็บ
ไม่รู้จะทำยังไงนะโหติดแน่นเลยอ่ะ
เอาออก
โอ้ย
เออเออเออ
ตัดได้ไหมตัดมาก่อนแล้วก็
อู้อย่าตะปบลูกเอ้ย
ตัด ตัดข้างนอกแล้วมาแก้อีกทีก็ได้ค่ะหนูลืมไป
อืมใช่ต้องตัดให้มันขาดก่อนแล้วค่อย
เออแค่มาแก้อีกทีนะ ได้ไหมคะ
เนี่ยแม่ตัดมั่วเลยยอมเสียตะข่ายซื้อมาตั้งหลายร้อยกันแมวมาขี้
มองเห็นปะมองเห็นปะ เดี๋ยวอุ้มอุ้มมาอีกทางก็ได้
อืมอืม อืมอืม
โอ้ย
โอ้ยเตยมันจะกัดแกนะ
ได้แล้ว ขู่เฉย
ไม่แม่นี่ไม่ใช่ตัวเดิมนะอีกตัวหนึ่ง
ตัวที่ไม่เคยโดนนะ
อีกตัวที่มันหลบตรงเนี้ยเออไม่เคยโดน
เออเอาจนได้นะอย่าโดนจนได้
โอ้ยไม่ได้
อ้ายมันจะกัดเราอะดิ
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆจะช่วยชีวิตอยู่นะ
เดี๋ยวจ้าไอ้หนุย ใจะเย็นๆเจ้าเหมียวเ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 มียว
ตัดออกมาก่อน
เมียว
ยุงเข้าบ้านเต็ม <laughs> คืนนี้นอน
โดนกัดแน่เตย
โอ้ยเสียวอ่ะเสียวมันดึงรันแรงล้างนานๆมันมือมือมันจะเจ็บป่ะน่ะ
โดนยุงกัด
กลับไปข้างนี้
เออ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 
ไม่เห็น ไม่มองเห็น
มันดึงมันลังอะเดี๋ยว
เอ็งเห็นถ่ายเห็นดู
ถ่ายถ่ายเห็นตัวมันดิ
ถ่ายถ่าย เห็นแต่
โอ้ยอ้ายเตยโดนกัดไหมอะ
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยเตยเสียวแทนนะคะ
ไม่หรอก
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
โดนแมวเยอะโดนแมวเยอะ
จะกันยังไงดีนี่หรือจะเปิดมันก่อนให้มันมาเล่นก่อนดี
เตยตัดตะข่ายออกมาก่อน
ตรงนี้เลยอ่ะ
ไหม แล้วเก็บขี้ยำเก็บขี้มันจะแบบมันจะโต
อ่าหลุดแล้วไง
เดี๋ยวมันหนีไปไปทั้งอย่างนี้ทำไง
เอาจับตัวไว้ดีไหม
เดี๋ยวเราได้จับจับตรงนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยตัดอันสุดท้าย
จับตัวไว้ก่อนเตย ไม่มามันกลัว
โอ้ โอ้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 นะ
ระวังมันตะปบหน้านะเราจะไปสอบด้วย
ต้องร้องนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ตายแล้วขาดไปหมดแล้วเนี่ย ตะขาเอ้ยมันขาด
ใจ
ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น
ใจเย็นๆเจ้าเหมียว
อ่ะ อ่ะ
เมียวเงา
เมียวเมียวเมียว
อ่ะติดไปอีกติดไปอีกนะ
ซนจริงๆอันไหนลูก
อ่ะตัดเลยค่ะ อ่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ อ่ะฝั่ง
อืม
อ่าแล้วก็ตรงของนั้นอีกที่หนึ่ง
ตรงไหน
ตรงนั้นเนี่ยค่ะ
มันเล็บมันแหลมไงแม่มันเลยเป็นอะไรไง
หลุดแล้วนะ
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล
อ่าหลุดแล้วช่วยหน่อย้สิ
วโอ
เออเดี๋ยวก่อน้ลูก โอ้โหมันกี่พัน้แต่กี่พันเนี่ย
โอ ย เยอะมากเลยอ่ะอ้าย
ว้าย
อย่าตะปบสิเจ้าเหมียว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
อย่าตะปบนะเจ้าเหมียวใจเย็นๆ เจ็บมาร้องใหญ่เอ้ยอย่ากัดฉันสิ
เอ้ยอย่ากัดฉันสิคะ อ่าไป
อ่ารอดแล้ว
อ่าถ่ายไว้หน่อย
เอ้ยเจ้าเหมียวรอดแล้ว
ซนจริงๆซนจริง
รอดแล้วแล้วจำไว้นะเจ้าต้องฉลาดนะไม่ใช่ตัวเดิม
ๆหน้าตาน่ารักเลยเนี่ย
น่ารัก
ไหมเนี่ย คล้ายๆตัวเดิม
ตาแป๋วหน้า
ไม่อีก
ที่มาติด
แป๋ว
ตัวหนึ่งที่ทัดหยิบมาจากตรงเนี้ย
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
หน้าแป๋วมากเลย
เออ เนี่ยน่ารักนะ
ตาแป๋ว
เอาไปเลี้ยงเด็ก
เอาไปเลี้ยงไว้เตย <laughs> กลับบ้านไปเลี้ยงหนึ่งตัวอุ้ย
ที่บ้านแปดตัวแล้ว
น่ารักอ่ะปล่อย
มีแปดตัวเหรอ
ไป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 
ออกไปออกไป
อ่ะไปไปไปอ่ะถ่ายถ่ายตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวมันติดอีกต้องเอาเลยตะค่ะ
โอ้ยมันไม่ยอมไปอ่ะแม่
มันวิ่ง
อ่ะติดอีกเหรอเนี่ยอู้ตายแล้วทางนี้อีกนี่
ตรงไหนอะ ฝั่งไหนอีก
ไหน
ไอ้
อะไรเนี่ยดีแล้วแม่
อะไรกันเนี่ยเมื่อวานก็ติดเจอนี่
ไอตัวเดิมแม่มันติดหนักมากเลยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
แม่พี่กี้มันยังไม่มาติดไม่ใช่เหรอ
ไม่ตะกี้มันวิ่งแล้วมันออกไปตรงนู้นสองตัวเห็นตามันจะเข้ามาอีกนะ
ออกไปยังตัวนั้นอะ
ฉันต้องรื้อตะข่ายแล้วป่ะเฮ้ย
ยังอยู่หลังแอร์นะ
โอ้ยน่าสงสารนี่
ต้องรื้อตะข่ายก่อนละยอมโดนขี้แมว ต่อไป ไม่งั้นตะ
เอาทรายแมวมาก็ได้ค่ะให้มันขี้ในทราย
โอ้ยลูกแมวนี่มัน
สน
มันตนจริงๆโอ้โหทั้งตัว
อะไรเนี่ย
แม่ยกตัวไข่ขึ้นนะจ๊ะหนูว่า
เออยกตะข่ายขึ้นก่อนเนี่ยไอ้มันอยากจะมาเล่นน่ะ จะเล่นอะไรกับบ้านดิฉันเนี่ยฮะ
ซุกซน
เขาก็กั้นเอาไว้ให้ไม่ให้มันเข้าเลย โอ้ตัวนี้ดีตัวนี้ดีไม่ไม่ไม่งับขู่ไม่ขู่
ไม่ไม่งะตัวนี้เคยติดแล้วไง
เออโอเคโอเครู้ว่าเราช่วยโอ้โอ้โอ้ เขารู้ว่าเราช่วย
ตัวนี้ก็ยังไม่ออกไปนะเนี่ย
ยังไม่ไปอีกเนี่ยฮะตัวนั้นพอพอมันมันโดนช่วยแล้วมันก็ไม่ตบเลยนะพูดถึง
อืม
อืมมันทรมานมันเจ็บมันไอ้ตัวนี้นิ่งไง
มันเจ็บ ไอตัวนี้มันเมื่อวานโดนรัดคอแล้วไง
มันเคย เคยโดนโดนแล้วโดนอีก
อ่ะอ่ะอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไปติดอีกนะไปเถอะเหมียว
พัง
ซนจริง
ตะข่ายกูพังเอ้ย
โอ้ยเอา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 
ๆซนจริง
ซนจริงๆไอตัวเหมียวนี่ฮะ อย่าไปโดนเนื้อมันนะแม่ระวังนะ
เข้าไปใกล้มันก็จะตะปบมืออีกอ่า
อ่าหลุดเองได้นะ
ๆหลุดง่ายตัวนี้หลุดง่าย
หลุดเองอ่ะหลุดเองอ่ะหลุดเองอ่ะหลุดหลุดมาหลุดได้ยัง
ตัดอีกเงียบหนึ่ง
ไม่ตัดแล้วออกมา อ่ะ
โคตรยัง and reckless มาก
เออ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 เดี๋ยวต้องกลายเป็นเลี้ยงแมวไปฉันนะ
อาเตยจับมันจะอุ้มมันหน่อย เจ้าเหมียว
ดูหน้าก่อน
เอายกตะข่ายขึ้นแล้วไม่
ซนจริงๆซน
อุ้ยน่ารักน่ารักจัง
ไหว
จริง
เลยดูสิ
เออเออ
ๆซนมาก
น่า
หา
ซนมาก
รัก น่ารัก
ไงดีวะเนี่ยยก
ซนมากมาก นิ่งเลยนิ่งเลย
มันจะเฉามือไหมเนี่ยอวยอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เฉาหรอกโตแล้ว
ไม่สาวโตแล้ว
โตแล้ว
โตขึ้นมาอย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ อืม
ถ่ายรูปให้
เอาละ
จับแบบถ่ายรูปแบบ